สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาสัมผัสบรรยากาศของพิธีเปิดศูนย์ส่งเสริมเกษตรปลอดภัยและออนไลน์นะครับณสถานที่นี่ก็คือที่ตลาดเก่าเทศบาลตำบลหัวไทรอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติประธานในพิธีก็คือท่านนายอำเภอสมยศสุจริตธนารักษ์นะครับนายอำเภอหัวไทรป้ายแดงคนล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ท่านนายกเรวัตด่านตันติสุภกุลท่านทีมงานผู้บริหารสตและก็ท่านปลัดณรงค์ยิ้มสุดแล้วก็บุคลากรในเทศบาลตำบลหัวไทรพร้อมทั้ง กลุ่มวิสาหกิจชุมชนทั้งห้าแห่งนะครับที่ได้มาร่วมนำสินค้าปลอดสารพิษเพื่อที่จะจำหน่ายไปสู่เป้าหมาย ทั่วทั้งประเทศไทยนะครับคุณผู้ชมครับ
รองนายกเทศมนตรีถือเป็นโอกาสดีและเป็นปฐมฤกษ์ที่ เราทั้งหลายของอำเภอหัวไทรนะครับในการที่จะดำเนินการโครงการอาหารปลอดภัยนะครับเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหาร นะครับวันนี้เป็นรอบปฐมฤกษ์ที่เราจะส่งสินค้าเกษตรของเราไปยังภูมิภาคต่างๆโดยระบบขนส่งออนไลน์ จังหวัดนครศรีธรรมราชของเราครับเรามียุทธศาสตร์ระบบอาหารของจังหวัดนครศรีธรรมราชปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมียุทธศาสตร์สี่ด้าน อันประกอบไปด้วยยุทธศาสตร์ความมั่นคงทางอาหาร ยุทธศาสตร์อาหารปลอดภัย ยุทธศาสตร์โภชนาการสมวัยแล้วก็ยุทธศาสตร์การบริหารจัดการ ซึ่งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยได้คัดเลือกให้อำเภอหัวไทรครับเป็นพื้นที่นำร่องดำเนินการโครงการอาหารปลอดภัยโดยมีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เป็นผู้ ดำเนินการศึกษาวิจัยร่วมกับ พื้นที่ของอำเภอหัวไทรนะครับในการขับเคลื่อนกิจกรรมนี้ให้เกิดขึ้น
นายกพี่น้องที่เข้าร่วมกิจกรรมที่เคารพทุกท่านครับ กับผมสมจิตยิ้มสุดนะครับ รองปลัดเทศบาลตำบลหัวเพชร ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องนี้เนี่ย จะว่าไปแล้วเนี่ยท่านณรงค์ยิ้มสุดเนี่ยก็สามารถที่จะอธิบายได้ เพราะว่า กิจกรรมเนี่ยไม่ได้เพิ่งเริ่ม ในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย ปัญหากับกับภาวะวิกฤตในเรื่องของของของการเลี้ยงกุ้ง จึงนำไปสู่ในเรื่อง
ไล่ต่าง ตรงนี้ก็หวังจะก้าวมาสู่เทศบาลหัวไทร และตรงนี้
กับผมนายเรวัต ด่านตันติสุภกุลนายกเทศมนตรีตำบลหัวไทร ขอขอบพระคุณท่านนายอำเภอเป็นอย่างยิ่ง ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่ยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคง ทางอาหาร ยุทธศาสตร์ด้านอาหารปลอดภัย
ในปัจจุบันความมั่นคงทางอาหาร เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งต่อประชาชนในประเทศและทุกคนทั่วโลก ที่เราทุกคนจะต้องสร้างความมั่นคงทางอาหารเพื่อการบริโภคที่เพียงพอ
ก็เป็นวิถีชีวิตของเรานะครับก็คือเราเนี่ยเป็น ชาวนาชาวสวนนะครับตั้งแต่อดีตการ โอเค แล้วก็เรียนท่านนายอำเภอนะครับแขกผู้มีเกียรติได้หันหลังกลับมาครับได้ถ่ายรูปร่วมกันนะครับ ให้ถ่ายรูปกับกับท่านประธาน
ครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับพิธีเปิดก็ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศของการขยายโอกาสขยายผล ในการเปิดศูนย์สินค้าออนไลน์ปลอดสารพิษนะครับเพื่อที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายของอำเภอหัวไทรนะครับที่จะส่งไปให้ผู้บริโภค ถึงจุดหมายปลายทางทั่วทั้งประเทศนะครับซึ่งได้รับความร่วมมือจาก หลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับคุณอย่าลืมนะครับช่วยกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้กับผมดีเจวิเชียร ด้วงพริมนักข่าวจิตอาสา ด้วยนะครับขอบคุณมากครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมนะครับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้แล้วช่วยกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจที่จะถ่ายคลิปวิดีโอดีๆมีสาระสู่คุณผู้ชมนะครับขอบคุณมาก ถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไทรเดิมนะครับบริหารงานโดยคุณดำสุวรรณรัตน์ติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ตอง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ตอง แปด หนึ่ง ห้า ครับขอฝาก